สวัสดีค่ะ วันนี้ญาณิศาการ์เด้นจะพามา เก็บมะนาวนะคะ อ่าเป็นมะนาวพันธุ์โบราณนะคะ เม็ดเยอะมากแต่ว่าหอมเห็นไหมเขาหล่น หล่นเต็มเลยอ่า ตอนคิดถึงตอนเขามีราคาแพงเนาะ ตอนที่มีราคาแพงในลูกละสิบบาทเลยนะคะนิดเดียวเองเห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็หล่น ลงตามพื้น อ่าเขารดน้ำเปียกเลยเห็นไหมเดี๋ยวจะไปล้างนะคะ เห็นไหมคะ มีน้องเหมียวมาช่วยเก็บด้วย ไม่เยอะมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศต้นกัน ต้นไหนพุ่มใหญ่มากเลยเห็นไหมคะ พุ่มใหญ่มาก ใหญ่จริงๆแต่ว่า เขาลูกเล็กๆลูกเล็กแต่ว่าเขาดกนะคะอ่าก็ ก็ตาม ก็แก้ขัดได้นะตอนที่ไม่มีมะนาวกินนะคะเห็นไหมเนี่ย ก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะนี่นี่ก็เก็บได้แล้ว อันนี้ก็เก็บได้แล้ว มะนาวอันเนี้ยทำส้มตำอร่อยนะคะใส่ทั้งเปลือกได้เลยเพราะว่ากลิ่นเขาจะหอมนะคะ ที่บ้านจะเรียกว่ามะนาวโบราณเพราะเม็ดเยอะมากแต่ว่าหอม อืม คิดถึงตอนมะนาวแพงเนาะ เนี่ยเป็นพันๆลูกเลยนะคะนี่เห็นไหม เยอะมากเลย